ซื้อหน่วยความจำพกพาทั้งทีทำไมต้องซื้อ SSD แบบ PCIe แบบนี้ไปชมกันครับ ถ้าพูดถึงตลาดหน่วยความจำแบบพกพานะครับ หลายๆ คนอาจจะนึกถึงพวกฮาร์ดดิสก์พกพานะครับฮาร์ดดิสก์ external นะครับ ซึ่งราคามันถูกความจุสูง แต่ข้อเสียของมันก็คือเรื่องของความเร็วการอ่านเขียนที่มันช้ามากๆนะครับ วิ่งอยู่ประมาณ100 200 เต็มที่นะครับเมกะไบต์ต่อวินาที ปัจจุบันจึงมีลักษณะของ SSD พกพา ซึ่งมีทั้งแบบรูปแบบที่เป็น SATA นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับแบบ PCIe อย่างตัวนี้นะครับ KLEVV R1 Portable SSD ข้อดีของเขานะครับ นอกจากความเร็วที่สามารถอ่านเขียนได้สูงถึง 1,000 เมกะไบต์ต่อวินาทีแล้วนะครับ ยังมาพร้อมดีไซน์ที่ผมบอกเลยว่าสวยงามนะครับ ขอโฟกัสที่ตัวข้างนอกก่อนนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือตัวเป็นตัว Heatsink สีดำนะครับ มีลายเส้นตรงนี้เพื่อช่วยในการตักอากาศให้เวลาอากาศผ่านตัว Heatsink เนี่ยก็จะไประบายความร้อนให้ตัว SSD ภายในด้วย ข้างบนก็จะมีแท็กนะครับ KLEVV นะครับ อันนี้ก็จะดูเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีก อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพลาสติกเหมือนโปร่งแสงนะครับ จะเห็นเป็นแผ่นทองแดงอยู่ข้างใน ตัวนี้ทาง KLEVV โชว์มาเลยว่าสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่า SSD พกพาทั่วไป เพราะว่า SSD พกพาทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะปิดทึบไปเลยนะครับ เป็นวัสดุที่เป็น soft touch หรือกันลื่น แต่ตัวนี้จะเน้นเรื่องของความสวยงามด้วย และก็การระบายความร้อนด้วย มี Heatsink ทั้งอลูมิเนียมด้านนี้ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Heatsink เช่นเดียวกัน การันตีว่าช่วยในการระบายความร้อนได้ดีมากกว่า SSD พกพาทั่วไปนะครับ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อหลักก็จะเป็นพอร์ตแบบ USB Type C ตรงนี้นะครับ ข้างๆก็จะมีไฟแสดงสถานะด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าตาของ SSD อีกหนึ่งจุดเด่นของตัวนี้ก็คือสายครับ สายปกติก็จะเป็น USB-C to USB-C ใช่ไหมครับ หรือว่า USB-C to USB Type A แต่ว่าตัวนี้ให้มาเลย 2 แบบนะครับ ก็คือสายหนึ่งเส้นเนี่ยมีหัวต่อทั้งแบบ USB Type A แล้วก็ USB Type C นะครับ ข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องเลือกนะครับ บางทีโน้ตบุ๊กเรามีพอร์ตแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็สามารถใช้สายเส้นนี้เสียบได้เลย ในทางกลับกันถ้าเราเสียบพร้อมกัน 2 เส้นไม่มีผลครับ มันไม่ได้ช่วยให้เร็วขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็คือความเร็วการอ่านเขียนก็เหมือนกันนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้ง USB Type C แล้วก็ USB Type A นะครับ อันนี้เป็นของที่แถมในกล่อง นอกจากนั้นนะครับในตัวกล่องขอโชว์นิดนึง กล่องตัวนี้จะไม่มีคู่มือแถมมาให้นะ เพราะว่าเขาใช้เป็นอย่างนี้ครับ QR code เพื่อนๆสามารถใช้มือถือนะครับ สแกน QR code ตรงนี้ได้นะครับ สามารถโหลดซอฟต์แวร์ผ่านตรงนี้ได้ มีซอฟต์แวร์ Do Your Data นะครับ สแกนตรงนี้โหลดได้เลย แล้วก็ใครอยากใช้อ่านคู่มืออะไรก็สามารถสแกน QR ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ว่าแต่ประสิทธิภาพของมันจะเย็นจริงเร็วจริงขนาดไหน ไปชมกันครับ มาดูในส่วนของสเปคที่ทีมงานได้มาทดสอบเป็นความจุ1 เทราไบต์นะครับ สเปคต่างๆคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ รองรับ NVMe Express 1.4 นะครับ เชื่อมต่อ อันนี้ทีมงานเชื่อมต่อผ่าน USB Type C 3.2 ครับ อุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 46 องศานะครับ อันนี้ก็คือเสียบปุ๊บแล้วก็ขึ้นเลยประมาณ 16 องศาไม่ได้สูงมากนะครับ ในส่วนของการทดสอบด้านอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสูงอยู่ประมาณราวๆ 50 องศาเซลเซียสนิดๆนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับสำหรับการทำงานหนักๆอันนี้ทีมงานทดสอบความเร็วการอ่านเขียนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดของ KLEVV R1 อยู่ที่ประมาณ 50 องศาเซลเซียสบวกลบนิดหน่อยนะครับ ซึ่งถือว่าตัว SSD สามารถจัดการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่มีการข้อมูลสูญหายหรือ loss แน่นอนนะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้อย่างไม่ติดขัด อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีครับ ในส่วนของความเร็วที่ทีมงานทดสอบกับ Crystal Disk Mark 8.0 นะครับ อ่านสูงสุดได้ที่ 1,026 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนอยู่ที่ 985 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็เป็นไปตามสเปคที่ระบุไว้นะครับ ก็วิ่งประมาณพันนะครับ โอนไฟล์ได้เร็วแน่นอน แต่ข้อจำกัดของมันนะครับ ก็ต้องเป็น USB Type C หรือ USB Type A ที่เป็นเวอร์ชัน3.1 3.2 ที่รองรับนะครับ ถ้าเป็นเสียบ 3.0 หรือว่า 2.0 เนี่ยความเร็วก็จะไม่ได้สูงขนาดนี้ครับ หลายคนท่านนึกไม่ออกนะครับว่าความเร็วของฮาร์ดดิสก์พกพามันประมาณไหนนะครับ ก็คืออันนี้ครับ เป็นฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์เชื่อมต่อผ่านกล่องที่เป็น USB Type C พอร์ตเหมือนกันสาย USB-C เส้นเดียวกันนะครับ ความเร็วการอ่านอยู่ที่ 142 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ เกือบๆต่างกันประมาณเกือบๆ10 เท่านะครับ ส่วนความเร็วการเขียนอยู่ที่ 69 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ถือว่าน้อยมาก แต่ว่าก็เป็นมาตรฐานฮาร์ดดิสก์แบบ 5,400 รอบครับ อีกหนึ่งการทดสอบนะครับ ทีมงานเทียบกับ SSD แบบ SATA นะครับ1เทราไบต์เหมือนกัน ความเร็วการอ่านอยู่ที่ 476 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ และความเร็วการเขียนอยู่ที่ 514 เมกะไบต์ต่อวินาทีก็ประมาณครึ่งหนึ่งของ KLEVV R1 ครับ เรามาทดสอบโอนไฟล์ในชีวิตจริงนะครับ โดยไฟล์ทดสอบของทีมงานจะมีชื่อว่า AV Test ความจุ 4.5 กิกะไบต์นะครับ โดยทีมงานจะทดสอบแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ ก็คือตัวที่เป็น R1 นะครับ Portable SSD SSD ที่เป็นแบบ SATA นะครับ แล้วก็เป็น Hard Disk External ที่เป็นแบบ Hard Disk ธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าความเร็วการโอนถ่ายไฟล์จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ โดยสรุปผลการโอนถ่ายข้อมูลนะครับ KLEVV R1 ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 6 วินาทีนะครับ ส่วน Hard Disk External ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 36 วินาที และ SSD แบบ SATA นะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ 12 วินาทีนะครับ จะเห็นถึงความต่างของทั้ง 3 ตัวอย่างเห็นได้ชัด สรุปส่งท้ายสำหรับ KLEVV R1 Portable SSD ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็น Portable SSD ที่มีความเร็วแรงระดับ 1,000 เมกะไบต์ต่อวินาทีตามที่สเปคเขียนมานะครับ ทดสอบมาก็วิ่งประมาณนี้นะครับ การโอนถ่ายไฟล์ต่างๆ ก็สามารถทำได้รวดเร็ว ทีมงานเทียบให้เห็นนะครับ ระหว่างตัว R1 ตัวนี้ แล้วก็ตัว Hard Disk แล้วก็ตัว SSD ที่เป็นแบบ SATA นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้สามารถอ่านเขียนได้เร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัด เพื่อนๆสามารถโอนไฟล์ระดับกิกะไบต์นะครับ ภายในเวลาแค่ไม่กี่วินาที ถ้าเพื่อนๆใช้ฮาร์ดดิสก์แบบพกพานะครับ วิ่งอยู่ประมาณ100กว่าๆนะครับ เพื่อนๆโอนไฟล์ทิ้งไว้ เพื่อนๆไปเข้าห้องน้ำไปถึงลานจอดรถแล้วนะครับแม่ยังโอนไฟล์ไม่เสร็จเลย อันนี้เทียบให้เห็นชัดๆนะ แต่ว่าตัวเนี้ย ดีดนิ้วแป๊บเดียวเสร็จแล้ว 2-3 วิไม่กี่นาทีนะครับ ก็เป็นตัวเทียบให้อยากเห็นได้ชัดว่าทำไมเพื่อนๆต้องใช้ตัว Portable SSD หรือในทางกลับกันบางทีเราไม่อยากโอนถ่ายไฟล์ เราอยาก render งานบนนี้มันก็สามารถทำได้ เพราะว่าตัวเนี้ย นอกจากความเร็วการอ่านเขียนที่สูงแล้ว มันยังระบายความร้อนดี เพราะฉะนั้นการใช้งานบนนี้โอกาสที่ไฟล์หรือข้อมูลจะ loss นะครับมีน้อยมากๆ มีให้เลือก 2 ความจุนะครับ ก็คือ 500 กิกและ1 TB เดี๋ยวราคาทีมงานจะใส่ไว้ข้างล่างนะครับ เพราะว่าตอนรีวิวราคายังไม่ออก ส่วนข้อจำกัดของตัวนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของตัวแทนจำหน่ายในบ้านเราที่ทีมงานยังไม่ทราบนะครับว่ามีตัวแทนจำหน่ายอย่างไรยังไง ถ้ามีข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวทีมงานจะอัปเดตเพิ่มเติมให้ชมกันครับผม สุดท้ายนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ